พระเจ้าบอกให้ฝึกที่จิตนะ ถ้าจิตของเราดีแล้วเนี่ยการกระทำทางกายวาจาของเราดีหมด นะ ฝึกจิตเราอย่างเดียว แต่นี้ฝึกคนฝึกที่จิตทำยังไง ก็คือต้องทำจิตให้สงบ เพราะจิตเนี่ยมันชอบจะคิดไง นะ มนุษย์เราเนี่ย มันจะขาดการสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจพอตากระทบรูปปุ๊บก็จะไปชอบหูกระทบเสียงก็ชอบไม่ชอบมันจะ ฟุ้งไปในอายตนะ พระเจ้าบอกสำรวมอินทรีย์เหมือนเต่าหดหัวแขนขาเข้ามาไว้ในกระดองฉันใด ภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ นะ นั้นเราต้องฝึกสำรวมอินทรีย์ และจะเป็นเหตุให้เรามีปัญญาด้วยเพราะผู้มีปัญญาเนี่ยพระเจ้าบอกต้องละอกุศลในจิตได้ อกุศลในจิตละได้ด้วยการสำรวมอินทรีย์กลับมาอยู่ที่กาย ให้เปรียบเหมือนกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตนะ เอาจิตมาอยู่ที่กายไว้ นะ เวลาโยมจะวาดรูปจะเดินเหินจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าจิตมันเคลื่อนส่งออกไปเนี่ย <coughs> งานมันจะไม่ดี ต้องให้จิตมาอยู่ที่กาย นะเดินข้ามถนนถ้าใจลอยก็เรียบร้อยขับรถใจลอยก็เรียบร้อยใช่ไหมจิตต้องอยู่กับกายควบคุมกาย นะ นั่นคือจิตให้อยู่กับปัจจุบันนั่นเอง นะปัจจุบันทำอะไรต้องรู้ตัว นะอย่าเหม่อลอย นะ นั่นคือการสำรวมอินทรีย์สำรวมจิตอยู่กับกาย นะหลักของพระเจ้าเป็นอย่างนี้